กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม Kiw รีวิวนะครับ ก็จะมารีวิว เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ โทรศัพท์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ให้มันโชว์ขึ้นหน้าจอหลักของเรานะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมือถือเนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ตั้งค่าแสดงเปอร์เซ็นต์แบตไว้นะครับ ที่ด้านบนของโทรศัพท์ของพวกเรานะครับ ทีเนี้ยผมก็จะมารีวิววิธีการ
Okay.
ทำยังไงให้ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยมันโชว์ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์แบตแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ทราบถึงเปอร์เซ็นต์แบตที่แท้จริงนะครับ ว่าตอนนี้แบตเราเหลือประมาณที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เราถึงจะควรชาร์จแบตนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะขึ้นเป็นตัวเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดขึ้นเป็นตัวเขียวๆแบบนี้มันจะไม่รู้ เปอร์เซ็นต์แบตที่แท้จริงนะครับ ว่า มันเหลือเท่าไหร่นะครับ เราควรชาร์จได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Okay.
วันนี้ก็จะมาดูกันนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าเนี่ยจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิว แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับ บางทีมันก็จะไปอยู่ในการตั้งค่า ความสว่างของหน้าจอนะครับ บางรุ่นมันก็จะไปอยู่การตั้งค่าของแถบแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะสอนใน Oppo นะครับ เป็น Oppo รุ่น A9 2020 นะครับเพื่อนๆคนไหนใช้ Oppo A9 2020 นะครับ อันนี้ผมจะ ยกตัวอย่างจากเครื่องนี้นะครับ สอนเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูทาง ให้ขึ้นให้ดูทางด้านนี้ดีกว่านะครับ จะขึ้นให้ดูทางด้านนี้ นะครับอันดับแรกมาถึงนะครับ เราอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ เราอยู่ที่หน้าจอหลักของเรานะครับ ก็ให้เราเลื่อนไปตรง รูปฟันเฟืองอะครับ ฟันเฟืองการตั้งค่านะครับ การตั้งค่ารูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับ การตั้งค่าพวกโหมดเครื่องบินนะครับ การใช้เครือข่ายข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเราก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ แบตเตอรี่นะครับ มันจะเขียนว่าแบตเตอรี่เห็นไหมครับเพื่อนๆแบตเตอรี่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยปึ๊บ พอกดมาเข้ามาในแบตเตอรี่นะครับ มันก็ จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตของเรานะครับ ว่ามีตัวไหน นะครับ ใช้งานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปเนี่ยที่ล่างสุดเลย นะครับเราก็จะเห็นคำว่าแสดงเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ แบตเตอรี่บนแถบสถานะนะครับ ก็ให้เรากดเปิดไป ใครที่ยังไม่เปิดก็ให้กดเปิดให้มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ บางคนปิดอยู่ก็กดให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แบบที่ผม วงให้ดูนะครับ พอกดเสร็จไปปุ๊บ เปอร์เซ็นต์แบตมันก็โชว์ขึ้น ด้านบนมุมขวาของเรานะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดู ถ้าปิดเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูไว้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เราก็แชร์กันได้เนาะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย